มนุษย์ป้าในภาษาสวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครูบี่บี๋จากเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ วันนี้ครูบี่บี๋นั่งในสวนอยู่ที่เมืองที่ครูบี่บี๋อยู่นะคะ ก็เป็นสวนที่อยู่กลางเมืองเลยนะคะ เมืองที่ครูบี่บี๋อยู่ชื่อเมืองคลานสกูนาค่ะ วันนี้ครูบี่บี๋จะมาพูดเรื่องคำว่า มนุษย์ป้าในภาษาสวีเดนนะคะ คนหลายคนอาจจะงงว่าภาษาสวีเดนมีด้วยเหรอมนุษย์ป้า คือครูบี่บี๋ได้วิเคราะห์ตกผลึกมาแล้วว่าอันเนี้ยมันใช่มนุษย์ป้าเลย เพราะว่าเวลาที่คนนะคะเขาจะว่าผู้หญิงที่อายุแต่วัยกลางคนขึ้นไปน่ะที่เป็นทำนิสัยที่ไม่น่ารักเช่นจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นโวยวายโมโหร้ายเรื่องมาก ตามที่ต่างๆเหมือนที่เราได้กำหนดคำนี้ไว้ในประเทศไทยเราช่วงนี้เนาะก็ที่นี่เขาจะเรียกว่า jävla käring นะคะ jävla käring ก็คือมนุษย์ป้านี่แหละก็คือทำอะไรไม่น่ารักเลยนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถเป็นเป็นความหมายที่เป็น positive ได้ เช่นมันจะหมายถึงเมียนะคะหรือภรรยาที่บ้านอะไรเงี้ยอย่างสมมติว่า ปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียกแบบสามีคือ man ภรรยาคือ fru ใช่ไหมคะแต่บางบ้านเขาก็จะเรียกว่าสามีเรียก gubbe เช่น min gubbe ก็คือสามีที่บ้านฉันหรือ min käring ก็คือว่าเมียที่บ้านของฉันเมียของฉันนะคะซึ่งอันเนี้ยอย่างอย่างเราคนไทยเองจริงๆเราก็เรียกสามีเรียกภรรยาก็มีหลากหลายคำที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันในฐานะที่ในลักษณะที่เป็น positive ความหมาย positive มันก็จะเป็น min gubbe ก็คือสามีที่บ้านของฉัน min käring ก็เมียที่บ้านของฉันก็คือสามีหรือภรรยาแต่ถ้าความหมายที่ไม่ดีมันจะหมายถึงมนุษย์ป้าขึ้นมาทันทีมนุษย์ป้าอย่างเมื่อกี้ที่ครูบี่บี๋บอกก็คือว่า โวยวายจุกจิกคู่จี้ขี้บ่นทำตัวไม่น่ารักทำตัวเป็นปัญหาให้กับคนอื่นทำให้คนอื่นไม่สบายใจหรือไปดูถูกคนอื่นอะไรเงี้ยนี่แหละเขาเรียกมนุษย์ป้าคำนี้ก็คือ jävla käring ก็ครูบี่บี๋คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆและหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะพอดีครูบี่บี๋ได้รับหลังไมค์มาว่าถามว่าคำเนี้ยตกลงมันมีความหมายดีหรือไม่ดีก็เลยมาทำคลิปให้ดูค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ